ปู
อืม ว่าไปร่างรถก็ไปร่างรถทางเขาอืม
ครับปู่
เออจะมาว่าร่างหน้าร่างหลังตรงนี้อืม อืม พอนะก็รอกก็เรือ ร่างมันก็ร่างมือขั้นค่ะตัวร่างลูก ทั้งหน้าก็ต้องร่างค่ะตัว
ครับปู่
ถึงมาร่างแต่ทั้งหลังจังไง ขั้นบ่ร่างทั้งหน้ามาถือเห็นถือขับรถไปได้จังไงเดี๋ยวนี้
ครับปู่
ไม่บอกสามารถก็ต้องร่างทั้งหน้าน้ำอืม ข้างล่างแต่ทั้งหน้าบาง ท้ายบ่ร่างมันคือเสียงได้จังไงเลี้ยวหลังก็บ่ถึงมันบอก มันก็ต้องร่างทั้งหน้าแล้วก็ต้องร่างทั้งหลังเข้าใจไหมลูกเนาะอืม
ครับปู่
มือนี่แดดแก้มหรือโอ้กำลังคักล่ะอืม ฝนก็ไม่ตกเนาะ เออให้พากันไปร่างรถ
ล้างทั้งหน้าแล้วก็มาล้างทั้งหลัง
อืมมันจะคือเสียงป่ายจักนอนจ้ะอืม
ไอ้ นั่น เอฟซี
อันนี้ไม่คือตรงเต็มตลอดอืม
สี่ร้อยห้าสิบแม่ใส่ไปสี่ร้อย
ได้แค่นี้แหละอีนั่นก็ก็ว่าต้องสงสัยอีนั่นมากมากเนาะ อืม
เออ
อันนั้น
<laughs> ปู่
แตงโมเพิ่มอีกห้าสิบบาทจ้ะปู่
อันเอฟซีเจ๊แตงโมใส่บ่ครบปู่
อืม ว่า
ใส่ไปสี่ร้อยเหลือ
ค่ะ
เป็นไงคือใครบอกครบนั่นถึงบอกอยากใครบอกครบแต่
ห้าสิบบาท
ขาด
ใครให้มันครบหาทึกมา
ค่ะ ขาดห้าสิบจ้ะปู่
อืมบันทึกเต็มร้อยโอเคผ่าน
ค่ะ
เพิ่มอีกหาทึกผ่านแล้วลูกเออ
จ้ะปู่
ขั้นบ่เพิ่มหาทึกคือจะได้กับพอผ่าน อืม
ปู่ครับ
อะไร
ลูกถามหน่อยครับ
อืมถามมา
รถลูกถูกชนนี่มีความหมายไหมครับ
รถคือโค้งบ่
ครับ ถูกชนท้ายเลยครับ
อ้าวมันกับมือความหมายก็เขาต่างๆความหมายคือหยังเออเบิกบ่รู้
ครับ
เขาก็เลิกต่ำดากเนาะ มือความหมายหนึ่งคือหยังดากรถบุ่ม
ครับ
ไม่ทายแตก
สองคือหยัง รถเสียหาย สามเรียกคือออกบ่พอ
ไคลแม็กซ์เลยครับ
มือรางวัลเนาะ
ครับ
มือรางวัลตัวหน้านะ
สาธุ สาธุ สาธุ
มือรางวัลตัวหน้านะลูกนะไม่ใช่ตัวท้าย
ครับ
แต่เป็นตัวหน้าเนาะ
ครับ
เกือบบ่ถามถึงบ่ได้เกือบบ่ได้
ตัวใดบ่
เนาะ
แปดหกศูนย์สี่
อืมเกือบบ่ได้เนาะ
หกศูนย์สี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่
คือนึกพิจารณาดูนะเพราะว่ามันมีความเสี่ยงเนาะลูกเนาะอืมทุกผู้ทุกคนให้รำให้รวยมืออืมให้ลูกหลานไปร่างรถ
ครับ
อืม บางเทีเองนะล่ะครูคือไปร่างรถให้พ่อ
ครับ
ล้างเทิงทั้งหน้าล้างเทิงทั้งหลัง
เบิ่งแล้ว อืมอืมอืม ร่างเมื่อเราลืมอืมอืมจะสงสัยไอ้ขออืม
มัน
ทั้งขางมันว่ามือหรอกลืมนะอืมมันจะทั้งหน้ากับทั้งหลังเราละอืม
ทั้งหน้า ครับทั้งหน้ากับทั้งหลังมันมาตรงกับกับทะเบียน
อืม
พอประตูพอดีไหมปู่
อืม กับพึ่งเรื่องพึ่งแต่ละหน้าสัตว์ตัว
ครับปู่
มันไม่ความหมายเราละอืม
ครับปู่
ทั้งหน้ากับทั้งหลัง
ครับผม
ถ้ามันไม่ความหมายจ้างเขาว่าให้ไปร่างหรอก
สาธุอ้าว
แม่บอก
แม่นปู่
แต่เขาบอกก็คือว่าฉันถ้าว่าให้ไปร่าง
บ่บอกครับปู่
มาเห็นว่ามือคือบอกค่ะ เพราะว่ามือเลือออกเนาะ
มื้อเลขออก
เออใครรู้คือได้กินน้ำมะพร้าวว่ะ เออใครรู้บ่า เออได้ชื่อกูคุณนำมาบ่ได้ถามเลยว่ะอืม ได้กินคือรู้อืม
ครับปู่
ไปไปมาถือถวยไปร่างรถบักเกอกูเกลือก็ใช่
ครับ
กูเกลือก็อีนางมาค้าขายเลยอืม
อยู่นั่นนะอยู่
ขายคือบ่เหือ
<laughs> ในกระเป๋าปู่
ไปร่างรถออกเนาะ
โอ้เปิดผ้าออกส่งแจ้งแล้วปู่บัดนี้ว่ายังว่ากันยังว่ามืดอยู่โอ้เปิดผ้าแล้วแจ้งจางปางบัดนี้
มาหวานพอหวานถึงเธอเรื่อง
อืม
น้ำมะพร้าวหวานหวานจังไรลูกร้านอะไรรางวัลคือหนึ่งเด้อ อืม
น้ำมะพร้าว
จ้า
หวานคักหวานในอื่นอื่นว้า จับใจชาบชา
ห่วยสิบ่มาอีกบ่สัญญาใจ
หวานคักเลยอืมหวานอย่าบอกไผอืม วันนี้ ร้านรถคันเดียวโอเคไหม
ครับ
เนาะผ่าน
ครับ
ให้เขาเบิ่งดีๆแล้วบอกเชื่ออื่น
ครับปู่
ย่างหางมันถลอกปอกเปิ้อืม
ครับ
รถคันร่างแบบไปนี่ได้ร่างดีๆแล้วอืม
ครับปู่
เออคอยร่างแล้ว
ปล่อยล่าง
อืม คอยร่างอืม ได้แค่เลยเนาะ
ล่าง ล่างทั้งหน้าแล้วก็มาล่างทั้งหลัง
มักกะจำร่างทั้งหน้ากับทั้งหลังไปอืม
ครับปู่
ร่างรถนะอืมเนาะเข้าใจโอเคผ่านเนาะ
เข้าใจครับปู่
ผ่านเนาะอืม แต่งั้นว่าร่างรถนั่นแหละร่างรถอืม
ล้างรถ
พ่อแข็งแข็งครับพ่ออืม
จ้าปู
ปื้ออยู่เลยเนาะ
รถเลย
เฮ็ดกันไหนเนาะก็คือได้เนาะมาฝึกเนาะอืม
คันปู่บ่ปวดภายบ่ได้แล้วปู่
ไปร่างดากมาปะเบางากเลย
อ้าวล่างดาก
งากแล้วปะ
ครับ
เอาน้ำใช้ขันมาปะ
เอาน้ำใส่ขันล่างเลยบ่ปู่
เช็ดดากมาครับไปยืนไปเช็ดกระดากไปหางาก อืม
สาธุสาธุปู่
เออขั้นบ่ร่างคักมันก็บ่รู้เรื่องเนาะอืม
บ่รู้เรื่องแล้วปู่
รู้หลายอืม รู้กูจะเอาตัวหน้ามาใส่ข้างหลังเลยกู กูจะเอาข้างหลังมาใส่ข้างหน้า
วัน
กูคือหลายตัวทั้งนั้น กูจะเอาตัวกลาง ไปแค่ดากมันนะลืมปะไปไปคือดากไป
ดากมัน
ไปเส้นดากมัน
คือดากไปคือดากเขามันเร็วถ้าไปลืมปะอืม มันถือว่าได้รับร่าง
สาธุสาธุปู่
เนาะ เอาเอาทั้งนี้ละ
ครับปู่สาธุสาธุ
ได้สงสัยโดนอืม
เซ็ตดาบตัวน้อยหรือตัวใหญ่
เอาแค่ดาก มันคือหลายตัว
ปู่สิอดได้บ่เนาะสิออกจิกจังให้เนาะ
เอาทั้งสองนั่นแหละ
ทั้งสอง
ได้งากหลายทั้งสองนั่นแหละ
ครับปู่
เพราะอาชีพนึงของกันคือว่าอืม เอาหามาแล้วทั้งทั้งนะ
สาธุสาธุปู่
เอาหาไม่โชคไม่รับไม่โชคไม่หมาทุกผู้ทุกคนรำรำรวยรวย
สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งหก
ค่ะปู่
ให้ถูกหวยทุกคนอ่า
สี่หนึ่งหก
ครับผม
สี่หนึ่งหก
อ่ะ จะเริ่มลูกจะเริ่ม
โอเคครับสาธุสาธุสาธุ เบอร์โทรศัพท์สี่หนึ่งหกไอ้ดาบมันนะ เบอร์โทรศัพท์ของโตโยต้าไอ้ โชว์รูมนี้ มันเบอร์โทรสี่หนึ่งหก เบอร์สุดท้าย
สวัสดีจ้า
อ๋อจ้ะ
หลังข้างหน้าข้างหลังสี่ศูนย์ก็แม่นไอ้ท่านได้ทะเบียนเฮาคือเก่า สี่หนึ่งหกกันทั้งไทย อ๋อ อืมใหญ่ไป คิวๆแม่นๆเด้อปู่เด้อมื้อนี้อ่ะแอดยิมจะล่างให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับให้มันได้มันโชคได้หมานนำกันได้เฮนำกันทั่วประเทศทั่วโลกเด้อพี่น้องเด้อให้เขาเทิงบนเทิงล่างคือปู่ว่า ครับอ่ะแอดยิมอ่า เอาเด้อพี่น้องเด้ออาสาธุสาธุเอาคิวๆเด้อปู่เด้อคิวๆพี่น้องเอ้ยให้มันเข้าบนเข้าล่างเด้อปู่เด้ออ่ะแอดยิมล่างให้เด้อครับอ่ะ
เอาล่างปู่ว่าล่างเบาๆค่ะเบาๆเบาๆเบาๆ
ครับทำพิธีการล่างแล้วอ่ะให้มันได้เห็นคักๆ สี่หนึ่งหกก็แม่นพี่น้องนี่ล้างออกแล้วโอ้ยจะมันชัดเจนหลายกับสี่หนึ่งหก หรือว่าครับปู่บอกว่าล่างทั้งเทิงหน้าเทิงทั้งหลัง ครับคำว่าล่างเทิงทั้งหน้าเทิงทั้งหลังสำหรับแอดยิมคิดเนาะครับเนาะครับศูนย์สี่ ล่างทั้งหน้ากับทั้งหลังเด้ ครับอันใดกับบ่แน่บ่นอนเนาะครับพิจารณาซอยกันครับสำหรับตัวที่น้อยๆเนาะครับปู่บอกว่าล้างออกแล้วก็เบิ่งดีๆอันนี้ก็แม่นนะครับเด้อ เจ็ดศูนย์หก ครับพี่น้องเจ็ดศูนย์หกนี่ตัวยุดป้ายแดงอยู่เนาะพี่น้องครับเจ็ดศูนย์หก
ค่ะ ไอ้
ครับปู่ว่าบักพร้าวสวนเก่าหวานแม่นบ่ครับบัดสิจบแม่นบ่ครับแซ่บคือเก่าคำว่าบักพร้าวหวานคือเก้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ ครับกับพิจารณาดีๆครับสี่หนึ่งหกนี่ก็แม่นครับเพราะว่าล่างดีๆเนาะครับเนาะเพราะว่าสี่หนึ่งมึงหนึ่งมันออกก็เด้ ครับที่แอดยิมกับไป อ่ากองไกวเนาะครับมาล่างงวดก่อนครับสี่หนึ่งออกแล้วครับนี่เพราะว่าสี่หนึ่งเหลือแต่หนึ่งหกพี่น้องเพราะว่าก็เป็นตัวเก่าตัวเดิมคือเก่ากับปูไห่เนาะครับเนาะครับปูก็เว้าวนไปวนมาแต่ว่าเฮากับพิจารณาซอยกันคักๆเลยครับเด้ออันนี้หนึ่งหกสี่หนึ่งหก ครับมันก็เป็นทะเบียนกับรถยิ้มพอดีเพราะว่าปูก็เว้าบ่หลาย หาเรื่องเทียปูก็บอกว่าอืมก็บ่แน่ครับสี่หนึ่งศูนย์หกอ่าทะเบียนรถยิ้มมันสี่หนึ่งศูนย์หก ครับกับพิจารณาดีๆกับปูบอกว่าเอาไปล่างเทิงทั้งหน้าเทิงทั้งหลังสี่ศูนย์นี่ก็เป็นไปได้เพราะว่าทะเบียนของแอดยิมสี่หนึ่งศูนย์หกปูบอกว่าสีเข่าเตรียมๆไม่ได้ยิ้มเด้อครับกับ เอฟ ซี กับพิจารณาดีๆทุกคำเว้าคำจาของปูมีรางวัลกับมาตัวหนึ่งครับนี่ เจ็ดศูนย์หกครับเพราะว่านี่เป็นยุคป้ายแดงนะครับเนาะนี่เป็นบาร์โค้ดนี่ครับ เจ็ดศูนย์หก ครับ ครับ เอฟ ซี เบิ้งดีๆพิจารณาคักๆครับทุกคำเว้าคำจาของปูมีรางวัลและปูก็ให้ติปเสี่ยเอกค่าไปล้างรถเด้อพี่น้องเด้อครับ สิบบาทพี่น้อง สิบบาทเด้อครับเด้อสิบบาทปูก็เว้าอยู่ว่ากับ ให้แตงโมครับเพิ่มอีกห้าสิบให้มันครบร้อยเพิ่มอีกห้าสิบให้มันครบร้อยกับแอดยิมกะงงคือกันครับกะปูบอกว่าเพิ่มอีกห้าสิบปูก็บอกให้แอดยิมเขียนให้มันถูกครับยิมเขียนห้าศูนย์ครับยังเขียนบ่ถูกเด้พี่น้องอ่าห้าศูนย์แอดยิมมันก็ได้เขียนจักเทื่อครับแอดยิมก็ได้เลขลงเลขตัวห้าศูนย์นาะครับเนาะครับปูเลยคุ้มให้แอดยิมเขียนครับอ่าเขียนเลขห้าศูนย์ ครับปูคุ้มให้แอดยิมเขียนเนาะครับเนาะยิมก็มาเขียนครับห้าศูนย์ปูยังว่าก็ได้ถือเขียนให้มันถือกันว่าอ่ายิมก็มาเขียนศูนย์ห้าครับนี่ อ่ายิมมาเขียนศูนย์ห้าได้ครับเด้อครับปูว่าถูกต้องแล้วว่าซั่นว่าอ่ากับพิจารณาดีๆครับผมพิจารณาคักๆเลยครับเด้อ นี่ครับ ครับกับพิจารณาดีๆครับตัวเลขปูกะบ่ไปใส่วนตัวเก่าตัวเดิมเลยครับคือมีมือว่านนี่ปูเบาเลียงบ้านเลขที่แม่คู่หรือว่าความสูงองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ห้าเจ็ดศูนย์ หรือว่าเจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์บ่แตงโมเบามือว่านนี่ครับ
อืม
ว่าความสูงองค์ความสูงองค์ปู่เวสสุวรรณ ครับผมเจ็ดห้าศูนย์ ครับผม นี่ครับห้าเจ็ดศูนย์นะครับเด้อครับผมเจ็ดห้าห้าเจ็ดศูนย์
โอ้ค่ะค่ะ ห้าเจ็ดศูนย์มาตรงกับบ้านเลขที่แม่ครูพอดีค่ะ
ครับมาตรงกับบ้านเลขคู่แต่บ้านเลขที่แม่คู่พอดี ครับผมแต่ว่าเมื่อนี้ครับกับแปลกปูว่าถึงเวลาแล้วครับจะเอารถบักเบนไปล่างออกครับเฮากะมันมันก็อยู่ในตัวเลขของที่ปูบอกแม่คู่ไปหยิบหมู่บ้านในเดสลากกินแบ่งรัฐบาลครับแม่คู่หยิบมาร้อยใบ ก็คือสิบหก
ค่ะก็ยอดเงินที่ปู่บอกเมื่อเช้านี้ได้เยี่ยม
กายอด ครับกายอดเงินแอดยิมนะครับเด้อยอดนี้ครับ
เมื่อเช้านี้ว่า ปู่ว่าตรงเล่นบ่
ครับปูว่าตรงตรงเลยครับเด้อยอดเงินเลยครับเด้อยอดเงินที่อ่า
ค่ะ
เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วโลกร่วมปัจจัยส่งมาทั้งช่องแอดยิม
ค่ะ
ครับแอดยิมกับจดขึ้นถวายปูให้ ครับยอดเนาะครับเนาะเดี๋ยวแอดยิมให้เบิ่งนะครับเด้อครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม แอดยิมให้เบิ่งนี่ครับยอดปัจจัยที่พ่อแม่พี่น้องฝากมาผ่านมาทั้งช่องยิมครับผมเนี่ย
เจ็ดเก้าหนึ่งหกค่ะ
เป็น เจ็ดเก้าหนึ่งหกครับเป็นตัวเลขของปูเบิดเลยพี่น้อง เจ็ดเก้าหนึ่งหก นี่ครับผม เจ็ดเก้าหนึ่งหกครับก็มาตรงกับนี่ครับตัวเลขตัวนี้หน่อยเห็นไหมครับ สี่หนึ่งหกครับก็มาตรงกับมาเป็นยอดผาป้าพอดีแตงโม
ค่ะ
ครับเป็นยอดผาป้าพอดี ครับผมก็มีได้นี่แหละครับเจ็ดศูนย์หก กับ สี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหกครับผม ครับ
ค่ะ ปู่ว่าอยู่ดากยิ้ม
ครับยูดากครับกับเนี่ยครับล่างทั้งทั้งหน้าทั้งทั้งหลังจำมาใส่กันก็เป็นศูนย์สี่ ครับผมก็เป็นตัวเลขป้ายทะเบียนของพอ อ่าปะทูครับที่ ไอ้รถเพิ่นมาส้นท้ายพอดีปูกับว่ามีรางวัลแต่ว่าสี่ศูนย์ครับก็เป็นทะเบียนคันของเอ็ดยิมคือกันครับที่ปูปล่อยตัวงวดมื้อเช้าปูก็เว้าน้อยนึงอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับบางเทื่อปูก็เว้าหลายบ่ได้แต่ว่าก็ฟังคำเว้าคำจาของปูตั้งแต่ปือวันที่สองที่ปูบอกว่างวดนี้แห่งเป็นตะคิวคักยิ้มแห่งที่เขาเต็มๆครับก็ลองพิจารณาเบิ่งก็เหลือแต่ศูนย์หก หนึ่งหกและก็สี่ศูนย์ ที่ยังพันได้ออกกับสิบ
สิบค่ะสิบ
ครับกับสิบเนาะครับเนาะครับ
เพราะว่าปู่ให้ทิป
หนึ่งศูนย์หกอ่า
ค่ะ ปู่ให้ทิปเสี่ยเอก
สิบบาท
ค่ะ
ครับผมสิบบาทครับกับพิจารณาดีๆทุกคำเบาคำจาของปูมีรางวัลครับก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะอ่าเดี๋ยวแอดยิมจะมาสรุปให้ย่อๆครับอ่าจะจะทบทวนให้อีกทีนึงนะครับเด้อครับผม เดี๋ยวแอดยิมจะเขียนลงให้ครับอ่ากะยาว่ามันหลายตัวคันพอว่าจังสั้นกะที่ว่าย่ำออกมาโอ้ยก็คือบ่บอกแม่แน่ครับเพราะว่าตัวใดเป็นตาออกเดี๋ยวแอดยิมจะลงให้เด้อครับเด้อ
ค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วโลกเนาะครับเนาะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ท่านช่องครับ ครับผมสองครับสองพันหนึ่ง